สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์โดยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1ได้พามาพบกับศูนย์เรียนรู้ของสหกรณ์ประมงบุรีรัมย์จำกัดนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ทางคณะกรรมการว่าเขา สร้างศูนย์เรียนรู้นี้มาเพื่ออะไร และใช้งบประมาณจากที่ไหนเป็นตัวสร้างนะคะ เชิญพบกับสหกรณ์ประมงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับคณะกรรมการสหกรณ์ประมงบุรีรัมย์นะคะ ในพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นศูนย์เรียนรู้ประเภทไหนคะ
ครับสวัสดีครับผมพานุพันธ์วรรณสุรชาตินะครับเป็นตัวแทนของกรรมการในฐานะรองประธาน เราใช้ ทุนในการก่อสร้างในการจัดหาที่ดินจากทุนเงินทุนสวัสดิการสมาชิกและสังคม ของไฟฟ้านะครับซึ่งว่าสหกรณ์เรามีโรงไฟฟ้าแบบโซลาร์เซลล์นะครับ1โรงก็จะเป็นใช้ทุนตรงนี้มาจัดหาที่ดินแล้วก็สร้างนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในพื้นที่9ไร่3งาน7ตารางวานะครับก็จะมาสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้จะเน้นด้านประมงนะครับภารกิจในศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ก็คือ1มีการขุดบ่อนะครับบ่อดินแล้วก็จะมีบ่อเมทัลชีทบ่อพลาสติกมีกระชังบกมีกระชังน้ำนะครับซึ่งจะเน้นในด้านการประมงเป็นหลักนะครับโดยจะเน้นเรื่องของกบของปลานะครับซึ่งมันอยู่ในช่วงการความต้องการของตลาดนะครับ ซึ่งเป็นกบเนี่ยก็ความต้องการสูงเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะผลิตหนึ่งผลิตลูกพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นพวกกบเนื้อปลาเนื้อเพื่อจำหน่ายและลูกพันธุ์เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็จะแจกจ่ายให้กับสมาชิกที่ได้รับสิทธิ์จากเงินกองทุนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะจำหน่ายให้กับสมาชิกเหมือนกันแล้วก็จำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไปอยู่ในพื้นที่และก็ทั่วไปนะครับซึ่งตรงนี้นะครับภารกิจตรงนี้เนี่ยนอกจากปลาแล้วก็จะมีด้านพืชด้านสัตว์ ผสมผสานเข้ามาด้วยนะครับแต่จะเน้นเรื่องประมงเนี่ย เป็นระดับหนึ่งนะครับรองลงไปก็ด้านพืชด้านสัตว์นะครับ
ณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเราจะสร้างเป็นอาคารเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้อธิบายความรู้ต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงสัตว์นี่สัตว์น้ำก็คือมี
ปลากับกบ
ปลากับกบก็คือเป็น
เป็นหลัก
หลัก ผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่ได้ จากศูนย์เรียนรู้อันดับที่หนึ่งเลยที่เราจะต้องให้คือเราให้กับ
สมาชิก
สมาชิกที่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการ
ครับ ครับ
เมื่อมีเหลือเราค่อยดำเนินการในขั้นตอนต่อไปแต่ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์แรกก็คือใครคะ
ครับ
สมาช
สมาชิกคิรับ
กของเราเปรียบกำหนดไว้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างปีที่ผ่านมาเราก็มีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกเหมือนกัน
ครับ ครับ
เงินทุนในส่วนนี้เราได้มาจากกิจกรรมโซลาร์เซลล์ที่เราได้โครงการมาเขาก็จะให้ผลตอบแทนกับเรามา
ครับ
ปีละประมาณ 1 ล้านบาทคร่าวๆเนาะเราก็สะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี 61 62 63 64 จนมาถึงปัจจุบัน เราก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านบาท แล้วเราก็จะตัดเงินจากส่วนนั้นเพื่อมาซื้อที่ เพื่อมาสร้างศูนย์เรียนรู้
ครับ ครับ